ผมรอประตูด้านหน้าอยู่เนี่ย
บนสุดน่าจะเคลียร์เพราะเมื่อกี้ระเบิดลอยขึ้นไป ตี ลูกที่ไหนลูกยัง
น่านฟ้าบริเวณเมืองหลักขอให้เคลียร์เข้ามาผมยิงหมดนะ
เมื่อกี้ได้มา 90,000 กำลังดูรอบ2อยู่
รอบๆแบงค์มีอะไรไหม
ได้อีก 80,000 ได้อีก 80,000 ตอนนี้ตังค์ในธนาคารเหลือเท่าไหร่
ไม่มีไม่มีไม่มี เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
รอบนี้ได้ 80,000 ว่ะ
มีรถ
ฮะ
ทิศไหน
ยิงเลยยิงเลยไม่ว่าใครเข้ามาก็ยิง
ขอทิศขอทิศขอทิศ
มีอยู่ประมาณ 90,000 ด้านขวาของแบงค์
ขวาผมเหรอ
ยิงเลยยิง
นอตนอต
อยู่ไหน
นอตนอต
เลยเรา
นอตเหรอวะนึง อยู่ไหนวะ
ไม่ว่าผมได้ยินเสียงบีบแต่
นี่เสียงผมไม่ยินเสียงฮอมันดัง
ได้มาอีก 90,000 ตอนนี้ตังค์ในธนาคารเหลือเท่าไหร่
คุณ Neo ใช่ไหมเนี่ยที่บินอยู่ข้างๆผมเนี่ย
ยิงเลย
ผมยิงหมดนะสองลำนะถ้าบินเข้ามา ออกมาจาก airspace นี่ซะ
ธนาคารเหลือตังค์ 6,200
นี่คุณกำลังประกาศสงครามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เหลือ 8,000 เหลือ 8,000
โอเคหมดแล้วหมดแล้ว
ปล่อยเลย
go go go
พอ
ถ้าคุณไม่ยอมเราจะทำการเข้าไปนะครับ
กลับ
บอก
เออฮ
เคลียร์
เขาอย่าเพิ่ง
มาเลย
อ
บอกเขาอย่าเพิ่ง
มาเลย
ดาดฟ้าฮอรับผมดาดฟ้าฮอมารับผมดาดฟ้า
เฮ้ยขอแล้วสองคนเป็นนึง ตำรวจมาแล้วตำรวจมาตำรวจมา
เออ ผมคนเดียวไง
Neo รถอยู่ไหน
รถอยู่ด้านข้างในห้องอ่ะ
ตำรวจมาตำรวจมาแล้ว ผมตามเขาอยู่
ฮอมารับผมก่อน
เออแป๊บนึงตัดฟ้าอะไรอ่ะ
ตำรวจปล่อยไป
แบงค์เหรอ
จาก
ขึ้น
แป๊บนึงเขามาแล้วเขามาแล้ว
ไป
ผมเห็นเขาอยู่
ไปมาแล้ว ซากุระไปไหมเนี่ย
ไม่ไปไปเลย
ไปลงแหล่งกบดานเลย
เดี๋ยว
แล้วรอเวลา20
แป๊บนึง
มัน
นาที
สกุระฝากคุ้มกันหน่อยช่วยยิงหน่อย
ลงแล้ว คาดว่าเป็นคุณอิตามิ ระเบิดตายเรียบร้อยสวย
KIA
ไปลงมาจอด
ไปจอดดาดฟ้าแล้ว
ฟ้าไหนอะ
โอเคเคลียร์
หลังไหนเออหลังไหนเออ
มันไปเดย์ที่เป่งเลย
ได้
สวยอะสวยจัดอะ
โอ้ยทำยอดว่ะยอด
อิตามิหัวทิ่มมา
สองลำ อิตามิโดนด้วย
วิ่ง
เออเดี๋ยวเนาะอิตามิจะลง
ไหล
ยิงสกัดขาแล้วโดนไอ้นี่เลยโดน missile เลย
ผมยังไม่รู้ว่าผมขับมาทางไหนเนี่ย
โอเคขับ
เออนะ
Neo ขับดิ
เออ
ขึ้นยัง
ออกไง
ขึ้นเร็ว
เดี๋ยวผมขับเอง
ยังไม่ขึ้น
มา
Neo ขับเร็ว
ไปไหนอะ เดี๋ยวผมกันให้ ขึ้นยัง
ตังตอนนี้มี 280,000
เหมือน เหมือนรายงานสดอยู่บนคาวาร่าเลยวะ
อุ้ยฮ
มองเห็น
อย่อยฮอเละเหมือนกันนะเนี่ย
ธนาคาร
Neo ขับดิ
ไม่เละมากพี่เอนจินส้ม โดนแรงระเบิด
INST ไงค่าเกี่ยวกับ
ไป
เอาผมซ่อมให้เลยเนาะ
คุณแม็กอย่ายิงผมนะผมแค่ขอดูเฉยๆ
ขับออกไปผมให้ผมยิง
โอ้ใจร้ายจัง
ไปเลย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  กบดานกบดานแหล่งกบดานผมก็พออยู่
เฮ้ยจีโน่ข่าวช่อง3นะเฮ้ย
ไปเลยเขียวแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ <laughs> ช่องสาม
ห้ามถ่ายถ้าถ่ายลง YouTube ถ่ายได้
ถ่าย
ถ่ายเล่นถ่ายไม่ได้
พอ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 อยู่ใช้โกโบอยู่ใช้โกโบกลับ
บ้าไม่ได้ถ่ายซะหน่อย
ลง YouTube ด้วยนะ
กลับกลับพอกลับ
เออไปไหนอะ
กลับเลยกลับเลยกบดาน
แค่มาดูเฉยๆว่าเขาทำอะไรกันในเมืองมั่ง
เออ รู้แล้ว พี่รันไปกบบันไปจะไปกบดันไหน
ที่เดิมที่เดิม
โอเคครับทราบ
ที่เดิม
กำลังไป
เราต้องรอ 20 นาทีอะไม่งั้นดารากัปตันเข้าไม่ได้
เพเดเพเด
ไปเดี๋ยวจิบหนึ่งโอ้ยมันเว้ย
ชิบหายกูมาทางไหนเนี่ย
ถ้าขับตรงไปเรื่อยๆจะเข้า GP1
เดี๋ยวไปแถวพี่ผมมาชาร้อนนะ
เนี่ยเขาอยู่ด้านขวาแล้วเนี่ยเห็นฮอป่ะ
โอเค ไหนนะ
เขาเรียกว่า